สวัสดีครับผมวันนี้ PreReview นะครับผมจะมาทดสอบการเล่นเกมนะครับผมในเจ้าตัว POCO นะครับผมวันนี้ผมจะมาอัดคลิปในการเล่นเกม ตัวนี้นะครับผมเกมมาใหม่นะครับที่เขากำลังเล่นกันนะครับ ก็คือเกมนี้เลยครับผมนี่เกมตัวนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นให้ดูเลยนะครับว่าตัวนี้ปรับสูงสุดแล้วจะสามารถเล่นได้เท่าไหร่ครับผมเกม Genshin ครับผม มาดูกันได้ครับผมเล่นเกมนี้ใน POCO X สาม NFC ครับผมมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นให้ดูเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมนี่ครับผมเปิดการตั้งค่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เรียบร้อยนะครับ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตหน้าจอครับมันจะขยับ เพราะผมอัดด้วยที่ความบันทึก หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ครับผม ขอไปครับ ผมอัดวิดีโอด้วยความละเอียด หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ครับหน้าจอ นี่ครับ ผมเปิดความละเอียดอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ และผมจะทำการเล่นให้ดูนะครับผม เข้าเกมครับ ผมจะทำการปรับสูงสุดของเจ้าเครื่องนี้ที่จะรองรับได้นะครับ ว่ารองรับสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมเปิดเสียงก่อนนะครับ ลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพงแบบสตูดิโอนะครับที่เห็นเป็นคลื่นๆนี้ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์มันเป็นนะครับ มันเป็นการอัดวิดีโอ หกสิบ frame rate ครับ ของเจ้าตัวอัดวิดีโอของผมนี่เองครับผม มันก็จะเห็นเป็นคลื่นๆนะครับ บนหน้าจอ มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรครับผม มันไม่ใช่หรือว่าปัญหาไม่ใช่อยู่ที่หน้าจอนะครับ มันอยู่ที่ frame rate ในการบันทึกวิดีโอนะครับ ผม เพราะว่าผมเล่นเกมผมจะปรับ หกสิบ เฟรมนะครับ ในการเล่นผมจึงบันทึกเป็น หกสิบ เฟรมครับมาดูการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูการตั้งค่าครับ ว่ามันอะไร อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ normal หรือปกตินั่นเองครับผม นี่ครับการหมุนการอะไร เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเครื่องมันจะร้อนหรือไม่ร้อน ลองทดสอบในการเล่นพร้อมๆกันนะครับ ผมจะเปิดแสงขึ้นสักนิดนึงนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะทำการปรับตั้งค่ากราฟิกนะครับ ต้องไป เล็งด้วยไจโรไหมแต่ผมไม่ค่อยเล็งครับ ปึ๊บ การแสดงผลผมตั้งเป็นสูงสุดนะครับ ว่าเครื่องนี้จะรองรับไหมสูงสุดหมดเลยครับ สูง สูง แล้วก็ โดยรวมผมเอาสูงสุดนะครับ ผมเอาหกสิบเฟรมนะครับ สูงมาก ผมจะเอาสูงสุดหมดเลยครับ นี่ ผมตั้งค่าทุกอย่างครับนี่เป็นสูงหมดนะครับ ทุกอย่างที่ผมตั้งค่าคือความละเอียดสูงสุดนะครับผม นี่ปึ๊บ ครับนี่นะดูได้เลยครับ การตั้งค่า แล้วดูกันว่ามันจะลื่นขนาดไหนครับ เสียง ปึ๊บ เสียงภาคก็มีแค่ ภาษาสี่ภาษาครับ ดูนะครับ ผมจะพาเล่นเลยนะครับ ผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งครับ แต่ผมจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับ มาดูการที่ว่าเราสไลด์นะครับ ในการดูว่าภาพกราฟิกจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราสไลด์ปึ๊บ นี่ครับ หน้าจอ หกสิบ เฟรม แต่เกมรองรับแค่ หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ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 
Come on, let's get moving.
นี่ครับผม
We're not frozen in place after all.
เรามาเปลี่ยนตัวครับ ครับ ดูกราฟิกครับ ว่ามันจะสามารถรองรับได้ไหม คือ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะมา
Never go adventuring on an empty stomach.
นี่ครับ มาทำภารกิจกันครับ
Have you got all the ingredients? You can use my.
แล้วก็ไปทำภารกิจครับผม ดูนะครับว่ามันจะลื่นไหมครับ ผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้าจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ปรับเสียงสูงสุดครับ ได้เลย ลำโพงแบบจับแล้วรู้สึกสั่นเลยครับผม รู้สึกสั่น รู้สึกเหมือนลำโพงสั่นมากเลยครับผม ถ้าปรับสูงสุด เบาเสียงสักนิดนะครับ เราจะทำการเปิดแอปใหม่นะครับ
Can you feel the blessings of the seven? In Mondstadt, people call them anemoculi. They can be fitted into the statue's eyes.
นะครับ ผมจะปรับดู
Some stories say the statue's eyes originally had gems that were taken by...
ให้ครับปึ๊บ
But anemoculi never had a physical form from the start. People with visions collect them to
เดี๋ยวผมทำพาพาทำภารกิจนะครับ ดูครับผมจะสไลด์แบบหนักๆเลยนะครับ ขนาด iPhone เอส อี ผมลองเล่นอย่างกระตุก แต่อันนี้ยังพอไปได้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ นี่คือไม่ได้อวยเลยนะครับ ก็คือพูดตามความเป็นจริงครับ เห็นไหมครับ ผมจะสไลด์ อันนี้คือปรับสูงสุดแล้วนะครับ แต่เครื่องก็อาจจะมีอาการอุ่นๆนิดนึงครับผม อันนี้ผมรีวิวผมไม่ได้อะไรด้วยนะครับ ผมพูดในความเป็นจริงว่าเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ พูดบอกว่าไม่ดีก็คือไม่ดีไปเลยนะครับผม
Is it done? Let me try. Hmm. Hmm.
Uh,
Now that's real.
Paimon!
With your colon. Oh, I.
Can we really...
That's okay. You should be able to find. There's also a restaurant in.
Okay, thank you for the info.
หน้าจอสีสันผมว่ามันโอเคมากเลยครับผม เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ มาดูกราฟิกนะครับ ผมจะปรับปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาเข้าเมืองที่ใช้กราฟิกอาจจะหนักขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมืองอาจจะใช้ในการ render ภาพจากเมืองนะครับ เห็นไหมครับ ภาพมันอาจจะขึ้นไล่ๆตามลำดับนะครับ สังเกตไหมครับ นี่ครับ เห็นเมืองไหมครับ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆครับ พาเข้าเมืองเลยนะครับ กราฟิกลมไหมครับ เห็นไหมครับ กราฟิกลมนะครับ มันจะมีอาการนะครับ ลองดูนะครับเห็นไหมครับ ภาพถือว่าเราผมจะพาดูครับ ครับ พาลองดูเลยนะครับ ว่ามันจะกระตุกไหม ลองสไลด์ดูครับ โห ถือว่าใช้ได้เลยครับ กับราคาแค่ หกพัน กว่าบาท แล้วก็สามารถรองรับกราฟิกได้ขนาดนี้ ผมว่ามันโอเคมากเลยครับ ผมคือพูดจากใจจริงเลยนะครับ ผมไม่ได้อวยอะไร ก็คือมันโอเคมากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปทำเคสนิดนึงนะครับ teleport ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้คือสุดท้ายนะครับ แล้วผมจะมาพูดว่ามันเป็นยังไงกันบ้างในการเล่นนะครับ อ่าผมมาดูกราฟิกกันเลยนะครับ นะครับ ลำโพงอาจจะมีการเสียงแบบสั่นๆบ้างนะครับในการเล่น ท้าทายเลยครับผม เริ่มท้าทายเลยครับ มาดูนะครับว่ากราฟิกจะเป็นแบบไหนบ้างครับ ถ้าเราเข้าไปในพวกดันเจียนนะครับ อาการของเครื่องน่าจะอุ่นๆไปนิดนะครับผม ผมก็คือมันก็สเต็ปนะครับผมในการ อ่าปึ๊บ
I guess I could give this a go.
อันนี้เหมือนมี
I knew it! There is a strong elemental energy coming from deep within this temple. Paimon, are you able to float across?
Can't do much even if she does.
แล้วก็ไปตามนี้เลยครับ
Good point. We'd better start looking for a way to get up there then. Let's ride this wind current, shall we?
กราฟิกถือว่าโอเคมากเลยครับ สรุปว่าผมต้องตายใช่ไหมครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่นะครับในการเล่นอาจจะไม่เล่นเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ครับ ก็คือ บางทีก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าก็เจอด่านใหม่ๆเหมือนกันครับ น่าจะไปตรงนี้แล้วขึ้นสุดๆหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมมาเล่นพร้อมๆกันนะครับ อ๋อ นี่ไงครับผม โอเคครับ ได้แล้วครับ มาดูในการต่อสู้นะครับว่ากราฟิกจะเป็นแบบไหนนะครับ
Leave it to me. Come a little closer.
It's an electro monument. No wonder. Let me try to activate it with a bit of electro power. Stand back, sweeties. You're in for a little shock. Come a little closer. Come a little close.
เราต้อง ทำลายในยี่สิบวิครับ
Come a little closer. You're in for a little shock. You're in for a little shock.
ไม่ทันแล้วครับ ล้มเร็วเลยครับ
You're in for a little shock. Come a little closer. Come a little closer. You're in for a little. Come a little closer.
Let it rip.
Try not to enjoy this too much.
ทันเลยครับ ต้องรอหัดเลยครับ ผมก็เหมือนกัน ไม่น่าทันแล้วครับ อันนี้ก็ไม่ทัน
You're in for a little shock. You're in for a little shock. Come a little closer.
Let it rain.
Come a little closer. You're in for a little shock. You're in for a little shock. You're in for a little sh- You're in for a little shock.
คือบางที เดี๋ยวครั้งหน้าผมต้องเอาท่า Mithai ใช้ท่า Mithai ดูครับ
You're in for a little shock.
Spark things up a little. Come a little closer. Come a little closer.
อ่าสำหรับภารกิจนะครับก็คือผมจะดูว่า เครื่องจะร้อนขนาดไหนแล้วผมไม่ผ่านหลายตาแล้วนะครับ
You're in for a little shock.
เดี๋ยวผมจะลองเล่นลองไปเรื่อยๆครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพิสูจน์กันว่าเครื่องจะร้อนขนาดไหนครับอันสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ได้ผมจะไปทดสอบเครื่องว่ามันร้อนขนาดไหนในการเล่นเกมนี้นะครับ
You're in for a little
ครับผมสำหรับที่ผมเล่นมานะครับ ผมกราฟิกต่างๆ ผมจะมาพูดถึงเครื่องนะครับว่าเครื่องจะร้อนขนาดไหนนะครับ หลังจากผมจะรู้สึกร้อนนะครับ ผมตรงบริเวณตรงนี้นิดนึงครับ แต่ไม่ร้อนมากครับ โดยรวมผมว่ากราฟิกในการเล่นเกมนี้ ผมว่ามันโอเคมากเลยครับ ในการใช้งานหรืองบแค่นี้ในการเล่นเกมกราฟิกหนักๆแบบนี้ สามารถเล่นได้อย่างลื่นนะครับ อย่างลื่นไหลปรับความละเอียดที่ หกสิบ เฟรมนะครับผมว่ามันโอเคมากนะครับในการเล่นเกม ผมจึงอยากจะขอแนะนำว่าถ้าใครสนใจยี่ห้อนี้นะครับ คือมันเล่นเกมดีมากเลยครับ POCO X สาม NFC เป็นของตระกูลบริษัทของ Xiaomi นะครับ แต่ทำบริษัทแยกออกมานะครับ ในการใช้งานรู้สึกอุ่นๆนะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PreReview ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel ของผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ